สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนถ่ายรูปกับ ถ่ายจริงนี่ก็ถ่ายแล้ว เราจะพาทุกคนนะคะ ไปถ่ายรูปกันนะคะ ในวิชาอ่าถ่ายภาพนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เป็นคาบเรียนที่สามแล้วนะคะ นี่ก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กำลังปรับเซตกล้องกันอยู่นะคะ เพื่อจะไปถ่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะถ่ายภาพแบบกระโดดค่ะ เราจะถ่ายเป็นชัตเตอร์รัวไว้ติดเขาเขาจะถ่ายเป็นนะภาพแบบแบบอะไรจะไม่ได้แล้ว แต่เป็นแบบกระโดดนะคะเราต้องกระโดดถ่ายเพื่อนแบบกระโดด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง สะดุดตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่แคนทีนนะคะ เป็นโรงอาหารใหญ่นะคะ เป็นโรงอาหารที่อยู่กลางมอนะคะของเรานะคะ ก็มีอาจารย์นะคะ เดินนำไปแล้วค่ะข้างหน้าเออน่ารัก อันนี้คือกล้องน่ารักนะคะ กล้องถ่ายได้จริงๆ มีเสียงด้วยค่ะค่ะตอนนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าแดดมันยังไม่ได้ที่นะคะ เราก็เลยต้องมานั่งรอกันประมาณสักสิบห้านาทีก่อนนะคะ แล้วก็เลยอ่า เปลี่ยนเป็นยี่สิบ อาจารย์เปลี่ยนเป็นยี่สิบแล้วค่ะ แล้วก็เลยแบบอ่าปรับกล้องกันไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เตรียมตัวกินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะกระโดดกล้องไอพินใช้ยากมากเลยพลอยเอาไปใช้ดู
น่าจะเหมือนน่าจะเหมือนของแนนหรือเปล่า
ฉันถ่ายแล้วคือไม่มีโฟกัสใดๆเลยเบลอหมดเลยทั้งภาพ คนก็เบลอไม่สวยเลยอะถ่ายไฟไม่สวยเลยเป็นสิวข้างบน
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะ เตรียมตัวไปกันแล้วนะคะได้เวลาไปถ่ายรูปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าคลาสเรียนเรานะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย
แต่ก็จุกได้
อ่ะมามารอตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหญ้าฝุ่นไหนมา
ว่าต้นไม้มันสูง โดดยังไงมันก็จะดูไม่สูง มันก็ถูก location ตรงนี้บัง มันก็จะโดดยังไงมันก็จะดูเตี้ยนะครับ ฉะนั้นให้หา location ที่มันอยู่ไกลๆ
หรอขนาดนั้นเหรอ
ปกติถ้าโดดคนเดียวเนี่ยก็ พยายามงัดขึ้นให้สุดนะครับ แต่การอยู่ไกลๆเงี้ยมันจะทำให้ให้เราโดดแล้วมันดูสูงขึ้น ไม่ได้ดู ไม่ได้อ่านด้วย หนึ่ง สองสาม
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็เอ้ยย้อนแสง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางแดดที่ร้อนแรงนะคะ เพราะว่า เราอะจะมาแบบกระโดดซีน อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือกำลังการ กำลังทำโอ้ยไม่เห็นไม่เห็นหน้าเราเลย ไม่เห็นหน้าเราเลยใช่ไหมทุกคน ก็ เราจะกระโดดนะคะ และเพื่อนก็จะถ่ายเราให้เป็นมุมสูงที่สุด นี่คือเทคนิคอย่างนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เทคนิคอ๋อนี่เราจะมาเดินเข้ากล้องเพื่อน
รอดอดีกว่า
และนี่คือการซ้อมกระโดดนะคะ นี่คือสูงที่สุดแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวโดดให้
ก็คือวันนี้ก็จะร้อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าโอ้โห กลางแดดกลางแจ้งเลย
มีเดี๋ยวน้ำจบ
ถ้าเกิดเขากิ้งลงไปแล้วใครรับผิดชอบ โฟกัสยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะทุกคนคะเมื่อกี้เราก็เป็นคนกระโดดนะคะ เหนื่อยมากนะคะ เพราะก็ร้อนด้วยค่ะ วันนี้เราก็ยังย้ายที่ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูว่าเรากระโดดยังไงนะคะ อันนี้เราก็ยังกำลังย้ายที่ต่อไปค่ะ ซึ่งข้างหน้าก็มี อ่า มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกำลังถ่ายเหมือนกัน
ไม่กูจะทำอย่างนี้โอเค
เอายัง
เอายังนับเลย
หนึ่งสองสาม โอ้
เออแล้วก็โดด
ขาไม่มีแรงกันใช่ไหม แกเป็นคนไม่ชัดเจน
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะคะโดยเฉพาะวันนี้แต่ว่าเรายังได้ภาพไม่ครบนะคะตอนที่อาจารย์สั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายใหม่ค่ะ ก็คือมันก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปพักก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็มาใหม่ ก็คือกระโดดไปหลายรอบแล้วหน้าก็ เละมากเลยค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปกันอีกเป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมา วันนี้คือถ่ายนอกรอบจากการเรียนเราต้องเดี๋ยวมุมหมุนมุมแดดก่อน แล้วก็มาถ่ายกลางแจ้งเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งก็ร้อนนะ นี่ วันนี้เรารับบทเป็นคนถ่ายก่อน แล้วก็ค่อยกระโดดให้เพื่อน วันนี้มีตัวแบบกระโดดเยอะมากนะคะ
แล้วเราทำท่าอะไรกัน
เออ
ให้มันดูมี story อ่ะ
อันนี้คือกำลังโดดกระโดดอ่าไม่เห็นหน้าเราอีกแล้วหน้าเราดำอันนี้นะคะเพื่อนกำลังจะกระโดดภาพหมู่นะคะ ก็คือภาพเป็นกลุ่มสามคนขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะสามคนขึ้นไปนะคะนี่ก็คือทีมงานการถ่ายรูปนะคะ
โอ้โดดไม่พร้อมอ่ะ
โดดไม่สูงเลยอ่ะไม่สูงเลย
มันยากเกินไป
มันสูง
เดินไม่สูงเลย
ซ้ำ
ขอดูภาพชื่นชมภาพหน่อยค่ะ
ไม่ได้ครับมันไม่ได้ครับ อ่ะ สามสองหนึ่ง
แล้ว
ค่ะฉันกระโดด เดี๋ยวเราฉันเดี๋ยวเรา
แต่แสงตัวนี้สวย
เดี๋ยวเราเรากระโดดก่อนนะคะ อันนี้อันนี้คือถ่ายกี่คน
เดี่ยวสองคู่หนึ่ง
เยอะ นี่นี่นี่เต็มหมดเลยสี่ห้าคน
หมายถึงว่าจะถ่ายกลุ่มก่อน
ใช่เขาให้ถ่ายอะไร
เดี่ยวสองคู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
อ่า
หมู่หนึ่งหมู่สองแค่หมู่กับ
ยังไม่ได้เดี่ยวเลยวะ
ห้าคู่นะ
ยังไง
ท่าไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มาหลับมาอีกได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
เหยียบกันวะ
เดี๋ยวแขนแขนประมาณไหนแขนจะ
อ้าว
เผื่อว่าเพื่อน
ให้หลุดเฟรม
เออเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมันหลุดเฟรม อ่ะเตรียมเตรียม
เห็นไหมเนี่ยเห็นผมไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แมนดึงต้นนี้ให้หน่อยดิ มือกูจะ
เขากลัวโดดสูงกว่าคนอื่นอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ภาพมันเมื่อกี้ภาพมันโดดสูงกว่าคนอื่นเลย มิว ภาพคู่
ภาพคู่เอาท่าเดิมเอาใหม่อีกรอบนึง
ท่าไหนท่าโดดเหรอ
ท่าเมื่อกี้
อันนี้เป็นภาพหมู่ภาพคู่
ภาพหมู่ภาพหมู่
ภาพหมู่ก่อนนะ
นะคะ
ภาพหมู่ มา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 
อะไร
วิดีโอ
เมื่อกี้ได้ดูเรากระโดดเปล่า
มีเป็นภาพนิ่ง เป็นแบบช็อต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 
เออเดี๋ยวเรา
เอาไปเรียงเป็นวิดีโอ
ให้ให้เรียงดูเป็นวิดีโอก็แล้วกันเพราะว่าเราก็ต้องใช้กล้องถ่ายรูปเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้กลับหัว อ่าเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยนางแบบเร็ว
เนี่ยชวนเพื่อนมาถ่ายเดี๋ยวปะ
ไอเดียว
เราไปอันนั้นออก
ลบได้
สองคนก็ได้
มันมันสามคนไม่ได้
สามคนได้
mew โบกมือหน่อย
มันแน่น
ตอนนี้เรากำลังจะขี่ไม้กวาด
ก็ต้องหันมาทางเดียวกับกูดิ
อะไรแบกแบกแบกแนว
ถ่ายต่อเนื่องเลย
เออมันซับไปแล้ว
เบนมันโดดได้เหรอ
อาจารย์ครับเพื่อนเล่นธงครับ
เออ
อันนี้นะคะเราก็กำลังหาอะไรเล่นนะคะ กำลังคิดว่าเราจะโดดท่าไหนโอ้ยไม่ถึง
อุ้ย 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 เอาว่ะ เอาว่ะ เออ
ตอนนี้ก็เห็นว่าอ่าพระอาทิตย์เริ่มตัวจะชนโลก <laughs> จะชนธงนะคะ ก็เราจะย้ายที่แล้วทุกคนนะคะ ภาพที่เรากระโดดไปเลยถ่ายไปนะอาจจะไม่ได้เห็นในวิดีโอ เดี๋ยวเราไปตัดแล้วเอา เข้ามาเรียงกันเป็นสไลด์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ <coughs> อันนี้เราจะย้ายที่แล้วค่ะ
กระเป๋าค่ะคุณ
ใช่ค่ะ
ของพลุงพลังมากเต็มตัวเลย
ว้าว เอาไปอ้า ฉันไปกับใครแล้ว <laughs> เกือบไม่ได้รถนะเกือบไม่ได้นั่งรถนะคะไป เฮ้ย skill การถือกล้องแล้วกล้องก็ตกนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
กรบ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  Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
เป่าเป่า Happy birthday เปิดมาด้วย ไม่ได้ อย่าเป็นโควิดอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะกระโดดให้เพื่อนตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าอะไรข้างบนท่อ
ถ้าถ้าเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะไม่เคยอ่ะ
เซ็กซี่ไงวะ
เออแบบเมื่อกี้ถ้าเออ
โอเคนะหนึ่งสอง
เอ้าไม่เอา
โดดสูงๆนะ
ขอแป๊บนะ
หนึ่งสองสาม
เอ้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ว่ะมุม
พอกูไม่พอกูกด
เฮ้ยได้
ไม่มีไอพอยได้
ได้
ฉันจะท่ายังไงอยากเห็นตัวเอง
ไม่ได้
แล้วนะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายอะไรมันก็ไม่รู้
ถ่าย story
เราต้องใส่ก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เออหกโมงแล้วนะคะ เราก็ได้ท่ากระโดดกันไปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาไปลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าเออ เรา พูดอะไรวะ ไปเลย
โอ้โหเสียงดังเนี่ยแต่เธอพูดไม่รู้เรื่อง
เอาไปเลยไปเลย เออใช่เราพูดไม่รู้เรื่อง ไป กลับกันแล้วค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้คือตึกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตึกใหม่นะคะที่ มีนะคะมีพวก มาเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะเป็นพวกเรียกว่าพวกนะ